ขอลายเซ็นหน่อยครับ
2บวกเท่ากับ6,300ชั้น17,000
คิดไม่ตกเรื่องประกันรถ เข้าเว็บกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ ซื้อวันนี้รับส่วนลดสูงสุด 3,000 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้ กรุงศรีออโต้
โบรกเกอร์
เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระลูกวัดบ้านวังไทรทองหมู่ 7 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก หลังถูกแมลงปีกแข็งบุกกุฏิจนไม่สามารถจำวัดได้ตามปกติ จึงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน เนื่องจากเกรงว่าแมลงจะมุดเข้าหู หรือจมูกในขณะนอนพัก อีกทั้งแมลงปีกแข็งยังมีกลิ่นเหม็นฉุนรุนแรง สร้างความรำคาญและไม่ปลอดภัย ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่วัดวังไทรทองพบกุฏิ2ชั้น ซึ่งเป็นที่พักจำวัดของหลวงตาพัฒน์ ติขปันโน พระลูกวัดดังกล่าว ซึ่งภายในกุฏิพบพระสงฆ์และชาวบ้านกำลังกวาดเก็บแมลงปีกแข็งที่กองกันเป็นจำนวนมาก ทั้งบนพื้นเพดานกำแพงและหลังคาเต็มไปด้วยแมลงไต่ยั้วเยี้ยไปทั่วบริเวณ หลวงตาพัฒน์ ติขปันโนเปิดเผยว่าปัญหานี้เกิดขึ้นติดต่อกันมาแล้วกว่า 5 ปี โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝน หรือเมื่อมีฝนตกแมลงปีกแข็งจำนวนมากจะบุกเข้ามาในกุฏิทุกครั้ง เคยพบว่าก่อนที่แมลงจะมาปรากฏคราบสีแดงคล้ายเลือดอยู่บนพื้น พอตกดึกแมลงก็จะทยอยออกมาเต็มพื้นที่ บางคืนมีแมลงมากถึง 2-3 ปี๊บ ตื่นเช้ามาก็พบว่ามีแมลงติดเต็มมุ้งทำให้นอนไม่ได้ ต้องขนที่นอนออกมานอนนอกกุฏิด้วยความหวาดระแวงว่าจะมีแมลงมุดเข้าหูหรือจมูก หลวงตาพัดจึงอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือโดยเร็วเพื่อความปลอดภัย และสุขอนามัยของพระสงฆ์ภายในวัด
คือจังเลือดฟงอยู่เต็มพื้น
ที่แรกนะก่อนสิมาเลยนะ
ก่อนมันสิมา
ครับเป็นยังไงก่อน เป็นยังไงก่อน
เป็นเลือดเป็นคือเลือดฟงเต็มพื้น
แสดงว่าไตเงียบๆเขาว่าอันบ่
บ่ทันมีจักตัวชนเครื่องนั้นมันเป็นคือเลือดคือจังเลือดฟงมา
เออ
เป็นเลือด เอ๊ะมันเป็นมาต่อยว่ามันเบิ่งเอามันเป็นเลือดไปแล้วเลือดมาสาด
เออ
เพราะคือตกกลางคืนมาดึกๆมา ตื่นเช้าว่าเว้ยเต็มอากลาก
อืม ไม่คิดว่าเป็นเลือดอย่างคือ
จักมันเป็นแดงๆมันก็เบิ่งมันต่อยมือต่อยเบิ่งคือยังเลือด
เออ
ยังเลือดฟงเต็มพื้นอ้ายถูจนว่า
เออ เดี๋ยวเอาไปกวาดถูป่ะ
เนาะ
เดี๋ยวเอาไปกวาดถูเลือด
ไม่แล้วใส่น้ำมันน้ำสาดถูเนี่ย
อ๋อ ครับ มันลักษณะคล้ายเป็นเลือดมันบ่
เออ
ก่อนสิขึ้นมาย่ำขึ้นบ่ครับ
เออ
เออมันมีเป็นหยังบ่
คือยังเลือดฟงเต็มพื้น
อืมเป็นเม็ดหรือเป็นสายเลย
นะ
เป็นเม็ดบ่คือเลือดอะ
เออมันเป็นคือจังเขามันสาดมันเป็นเม็ดตกกับพื้นนะ
เออครับ โอ้กุฏิหลังนี่เป็นไม้ตะเคียนบ่ฮึ
เอาเถอะ โอ้ยมันบ่น่าเกี่ยวกันเลยศาลากับตะเคียนทั้งเบิดหูอยู่ มันก็แตกเบิ่มๆมายามมื้อคืนคืนเดียวนี่ ว่าเป็น 2-3 คู่คือคนเอามาเทศ
เออเป็นแมงปีกแข็งบ่ครับ
เป็นแมงปีกแข็ง
แล้วหลวงพ่อ
แมงกินรุ่นน้อยกัดใบมะขาม
หลวงพ่อนอนหม่องใดนะ
เวลาในห้องในที่เป็นเตียงเนี่ยว่าผมขนของออกมานี่
ครับผมเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้กลางคืนผม ตื่นขึ้นมากำมือมันเต็มมุ้งเลย
อืม โอ้คือนอนได้วะที่ออกมานอนข้างนอก
ว้าย ขนของออกมาสั่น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 กวาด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 ออกมา น้ำมันราดไฟจุดคืนแรก
อืม มันเขอมาจะขึ้นแล้วครับเนี่ย
2-3 คืนนั่นแล้ว
โอ้ หลายเนาะ
ได้
เป็นจังซี่มาจากปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยจากปีไก่ก็หลายคือกัน
อืม
ผมก็ไม่เห็นปีไก่นี่ละ
เออ
แต่ว่าเพิ่นว่ามันหลายปีแล้วผู้อยู่เพิ่นอยู่เก่า
ครับ
มาใหม่มาปีไก่ของก็ใหญ่มาปีไก่มาเห็น
โอ้แบบนี้ก็นอนบ่ได้แล้วเนาะ
ว้ายไตหยาบหยาบหยาบเลยเข้าหูเห็นเลย
เอออยู่ครับ เออก็เลยบอกให้ชาวบ้านมาฉีดยามานะ
เลยบอกให้ชาวบ้านมา
อยู่บ่ได้แล้วมันบ่
อยู่บ่ได้แล้วบ่มีหม่องสิอยู่แล้ว
มันหมุนบ่ครับ
หมุน
อืม
น้ำผ้าห่มผ้าในตอกใต้ใต้หมอนใต้เสื้อใต้สาดหมนมาไปเบิด
โอ้ย
มุ้งมึงมันกลางไว้มนก็ไม่ได้มุ้งนะ
โอ้ เออ อันตรายเนาะอย่างเข้าหูไปยัง
ตื่นมาเอาย่างมาไตหยาบหยาบหยาบเด้อว่ะ เปิดไฟเบิ่งฟ้าตัว
ครับ
แต่มันเข้าหูเห็นเลย
เออ ก็สิมาหมุนอยู่ในหันวะ
ว้ายหมุนหูตัวจวดหมุนก็ไม่ได้มันจะเพิ่งกุจี้ตายแล้ว
เออจัดไปก่อนเนาะ
หอบสารหอบเสียหนี ตูนเข้าไว้
เออ
ชาวบ้านเพิ่นมา ดูแลมาจัดการให้
ครับ